อ่ะสวัสดีครับแฟนๆเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับกับและก็ ผู้ติดตามเพจและช่อง Rekanzer นะครับ อ่าวันนี้มีคนสงสัยว่า นิยายกับมังงะจะต่างกันยังไงใช่ไหม ก็วันนี้ผมจะอขอนำเสนอสองเล่มนี้แล้วกัน อ่า ฝั่งนี้เล่มสิบสามครับผมมังงะนะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ อ่าคนวาดนะ ฟุจิคาวะนะครับยูกะนะครับ อ่าจะต่างกัน อันนี้อันนี้จะเป็นคนเขียนนะครับเป็นเขียนคนเขียนนิยายนะครับคนเขียนในเรื่องริฟูจินนะ โมโนโก ริฟูจินนะมาโกโตโนเตะเออ <laughs> ถูกสักที อ่ะ ก็เนี่ยครับผมขออ่าเล่มสิบสองกับเล่มสิบสามมังงะนะ ขอแนะนำสองเล่มนี้นะ โอเค วันนี้เดี๋ยว เราจะมาดูกัน ก่อนอื่นครับเริ่มจากเอาเอาต้นฉบับก่อนแล้วกันคือนิยายนะครับขึ้นชื่อว่านิยายครับแต่ว่าในในนี้เขาจะเรียกว่าไลท์โนเวลนะ โอเค อ่านิยายก็จะเป็นตัวหนังสืออย่างนี้ อ่ามันจะมีตัวหนังสือแต่ว่ามันก็จะมีภาพประกอบอย่างนี้อ่าก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นจะเป็นหน้าแนะนำตัวละครก่อนอย่างนี้อ่า แล้วก็จะมีฉากสี ฉากสีฉากสีฉากหนึ่งนะเป็น อ่าเป็นกิมมิคของเป็นเหมือนกิมมิคของเรื่องนี้แหละอ่าเป็นหน้าแนะนำตัวละครเป็นภาพสีแล้วก็จะมี ฉากสีฉากหนึ่งครับแล้วก็ระหว่างทางมันจะก็จะมีภาพ มีภาพภาพบ้างเออภาพประกอบบ้าง แล้วก็ ส่วนมังงะนะครับ มังงะก็จะเป็นภาพอยู่แล้ว อ่า สำหรับสำหรับมังงะเรื่องนี้จะเป็นอ่าเริ่มต้นภาพสีก่อนเอาจริงผมผมชอบอยู่แล้วแหละเออ ก็ถือว่าทำดีนะแต่ว่า ส่วนเนื้อเรื่องอะครับ ก็จะต่างกับมังงะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ถามว่าดีไหม มันแล้วแต่เรื่องทำครับแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบการที่มังงะทำเท่าไหร่ ถ้าให้ผมแนะนำว่าอ่าพี่ครับจะซื้อเล่มอ่าจะซื้อมังงะหรือนิยายดีครับ ถ้าเป็นผมแนะนำนะผมเป็นคนไม่อ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ผมอ่านเล่มเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอ่านลื่นมากเออไม่ใช่ดิเรื่องเนี้ย เกือบทุกเล่มอ่ะ อ่านลื่นมากครับยกเว้นวันไม่ว่างครับ คือไม่อยากวางอ่านอ่านแล้วไม่อยากวางเลยสำหรับเรื่องนี้นะ คือสนุก สำหรับมังงะก็ ถ้าถ้าคนน่ะ แต่ผมไม่อยากให้ผิดหวังไง แล้วก็จะมีแล้วก็ สำหรับสิ่งที่ผมเคยโดนมาก็คือผมอ่านมังงะมาก่อน ยังไม่รู้จักอ่ารู้จักนิยายแต่ว่า คือตอนนั้นเราคิดว่าเออเรายังไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามังงะเล่มหนึ่งก็แพงเนาะ มังงะเล่มเนี้ย เนี่ยเล่มปกเก้าสิบบาทเอง ส่วนเล่มนี้ ส่วนเล่มนี้เอ่อ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ ถามว่าแพงไหมครับ ตอนแรกผมคิดว่าแพงนะ แต่ตอนนี้ไม่ครับ เอ่อตอนแรกก็คือคิดว่าแพงก็ หามังงะมาอ่านก่อน เพราะว่า อ่านมังงะเสร็จ คือแบบเนื้อเรื่องมัน มันไม่ใช่อ่ะจริงๆผมก็ไป ทดลองอ่านในอันนี้แล้วแหละ ก็เรียกอะไรอะในเว็บอ่ะมันจะมีให้ทดลองอ่านก็ผมก็ไปทดลองอ่านเล่มหนึ่งมาแล้วผมก็รู้สึกว่า แค่ผมอ่านแค่ตัวอย่างอ่ะ มันก็รู้สึกแตกต่างกันมากแล้ว สำหรับนิยาย อ่ะ เอ่อแล้วถ้าถามว่าแล้วมังเอ่อนิยายจะเนื้อเรื่องเข้มเอ่อเนื้อเรื่อง เท่ากับมังงะเท่าไหร่ บางทีก็เล่มหนึ่งสองเล่มสำหรับมังงะหรือสองเล่มครึ่ง แต่ผมตีให้เลยไอ้สองเล่มกับสองเล่มครึ่งอ่ะยังไงก็ไม่ได้นิยายหรอกครับ คือบางทีอารมณ์อารมณ์ก็ไม่ได้เท่านิยายด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูผมจะตีไปเลยสามเล่ม อ่ะผมจะคำนวณให้ดูนะ อ่า เล่มมังงะเก้าสิบบาทนะ คูณสาม เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันเนี้ยถ้าคุณซื้อเด็กอ่ะมันจะยกตกอยู่สองร้อยเอ่อสองร้อยหกสิบกว่าบาท อ่าถ้าซื้อจากเด็กเลยนะ เดี๋ยวถ้าซื้อจากร้านผมก็ก็ตามราคาปกนะแต่ว่าร้านผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ของยังไม่มา อ่านี่ ถามว่า ถามว่า มันต่างกันไหม ต่างกันเยอะครับ แล้วถ้าให้ผมแนะนำผมยังไงก็แนะนำ แนะนำนิยายแน่นอนผมแนะนำนิยายแน่นอนเพราะว่าคุณจะได้เนื้อหาที่เป็น original และก็เข้มข้นกว่ามังงะแน่นอน และก็ คุณจะรู้รายละเอียดแบบลึกกว่า สำหรับคนไม่ชอบอ่านหนังสือก็ลองดูครับต้องต้องเอ่อคุณไปลองทดลองอ่านในเว็บก่อนก็ได้ ส่วนอยากซื้อเล่มเป็นเล่มหรืออยากซื้อเป็นอีบุ๊กก็อีก อีกเรื่องหนึ่งครับถ้าซื้อเป็นเล่มคือถ้าสายสะสมเขาจะชอบแบบแบบผมเนี่ยคือผมบอกถามว่าอ่านแบบไหนสะดวกกว่ายังไงก็อ่านอีบุ๊กครับ แต่ว่า ทำไมผมถึงซื้อเป็นเล่มผมชอบสะสมครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกหน่อย แล้วเออ แล้วมันมีคำถามหนึ่งอ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าผมไปเลือกซื้อเลือกซื้อดู เลือกซื้อดู ผมจะดูยังไงว่าเป็นมังงะใช่ไหม คือเอาง่ายๆเลย เนี่ยครับ ความหนาก็ต่างกันครับ อ่า ส่วน อ่า สมมุติไม่รู้จริงๆ เพราะว่าบาง บางทีนิยายกับไลท์โนเวล อ่า บางทีไปซื้อเรื่องอื่น นิยายกับไลท์โนเวล มันบางทีเล่มมันบางก็มี อย่าง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นี่ เห็นไหม เออ นี่นี่นี่ นี่ไง เขียนเป็นภาษาไทยเลย หมวดนิยายแปล นี่ไง ใช่ไหม เนี่ยครับ เป็นนิยาย นิยายแปลก็คือนิยายแน่นอนครับ นี่มาดูข้างหลังตอนนี้ อ่า มีเขียนไว้เหมือนกัน อ่า มันจะเขียนไว้ตรงไหนวะ มังงะ เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่เจอ เอาเป็นว่าเนี่ย อันนี้อันนิยายมันจะเขียนมี อ่า นี่หมวดนิยายแปล เออ ปกติถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นฟีนิกซ์มันจะเขียนเลยนะว่าไลท์โนเวล อ่า มันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย อ่า นี่แหละครับ ถ้าอันนี้คือไลท์โนเวลนะ เออ เล่มมันจะหนากว่า ภาพ ภาพก็จะสวยกว่าด้วย เอาจริงๆไลท์โนเวลภาพสวยมาก คือถ้าไม่นับเล่มแรกนะ <laughs> เล่มแรกถือว่าขี้เหร่อยู่ เนี่ย ภาพมันสวยมากเลย ต่างจากมังงะนะ คือเอา เอาง่ายๆอ่ะ คุณไม่ต้องไปดูข้างในหรอกครับ คุณบอก เอ่อ คุณไม่ต้องไปดูข้างในหรอก คุณแค่ดูความใส่ใจในการออกแบบปกก็พอ อืม แล้วก็ส่วนใครตอนนี้ผมขาย ตอนนี้ผมผมขายมังงะครับ เอามาทำทุน เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เอาง่ายๆ เออ วิธีดูง่ายๆเลย มังงะ อันนี้คือมังงะครับ อันนี้ดูวิธีการเปิดนะ เอ่อ เปิดจากฝั่งซ้ายไปขวา โอเค เดี๋ยวดูนิยาย อ่า นิยายจะเปิดเหมือนหนังสือไทยทั่วไปปกติ เปิดจากขวาไปซ้าย อ่า เพราะ เพราะอะไร เพราะว่า นี่ครับ เพราะว่าเราต้องอ่าน เราต้องอ่านทาง ทางปกติใช่ไหม อ่า เปิดจากขวาไปซ้าย อย่างนี้ อ่า เราก็ต้องอ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจับไปเลย เราต้องอ่านมานี่ใช่ไหม พอจบหน้านี้เราก็ต้องอ่านมานี่ใช่ไหม อ่า มือเปื้อน <laughs> คือมือแม่ง แม่งมือกรรมกรนะผมอะ <laughs> อย่าสน อย่าสนใจเลยครับ อ่า แล้วก็มังงะก็ต้องอ่านจาก เอ่อ มังงะก็เปิดจากซ้ายไปขวาก็อ่านจากตัวนี้ อ่านจากตัวนี้มาตัวนี้ใช่ไหม อ่า อ่านนี่มาอ่านนี่ อ่า แล้วก็มาเปิดหน้าต่อไปก็มาอ่านตรงนี้ก่อน มาอ่านตรงนี้ โอเคไหม มันจะต่างกันตรงนี้แหละ แต่ว่าถามเล่มญี่ปุ่นก็จะเปิดเหมือนมังงะปกติ แต่ว่าเล่มแปลไทยก็เนี่ยมันเปิดคนละฝั่งกัน เออ วิธีดูง่ายสุดๆเลย สำหรับนิยายกับมังงะ มังงะ แล้วนิยาย นิยายที่ที่เป็นแปลไทยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเล่ม โอเคนะ อ่า วิธีดูง่ายๆ อ่าขอฝากช่องทางการติดตามนะครับเพจเพจ Facebook YouTube อ่า Twitch Twitter Twitch ที วี Twitter อ่า TikTok เอ่อชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ search แล้วก็ขึ้นเลย ชื่อเดียวกันหมด ชื่อผมไม่มีใครซ้ำแน่นอน <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ